สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันยามแลงๆจ้ามื้อนี้กินข้าวนำน้องหล้าเด้อจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องจ้าพบกับแม่ตูนอีกแล้วค่ะ วันนี้
สวัสดีครับผม มากินข้าวกับพ่อสุกเด้อ
แซ่บบ่กินข้าวกับเจ้า
แซ่บๆกันเลย
ก็ย่านเข้มหลายกว่า
เฮ็ดจั่งใดคือสิแซ่บล่ะกินข้าว กินข้าวนำพ่อสุก ต้องกินคำใหญ่ๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า กินคำใหญ่ๆคือจั่งพ่อสุก
พี่น้องจ๋า แม่ตูนว่าแปลกบ่แม่นางร้อยนางหลาเพิ่นน้องหลาเพิ่นเข้ามาหยังมื้อนี้ค่ะเพิ่นมีข่าวหรือบ่มีข่าวเพราะว่าแปลกไหมพี่น้อง ปกติเห็นสองยายนาง
มื้อนี้น้องหลาบ่สบายพี่น้องก็เลยเข้ากล้องนำแม่ตูน
เห็นหัวโด
กินยาบ่ถือขนาด เว้าหยอกเด้อจ้าพี่น้องจ้า
เห็นหัวโดเข้ามาสิ
แม่นเอาบ่ไปบ่มาแล้วกันเข้าเรื่องเลยเนาะพี่น้องเนาะ พ่อตุนให้พ่อกับแม่กินไปเดี๋ยวน้องหลาสิบอกก็ได้เนาะพี่น้องจ้า
แม่น
สำหรับคลิปนี้น้องหลากะขอขอบพระคุณคุณแม่เด้อจ้าอันผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะเพิ่นฝากเงินมาซอยอุดหนุนน้องหลาเนาะค่ะมาซอยค่าเทอมนี่แหละไว้ไปกินโรงเรียนพี่น้องจ้าคุณแม่ที่น่ารักเนาะค่ะมื้อนี้น้องหลาก็เลยว่ามาขอบคุณคุณแม่เนาะค่ะ ปกติบ่ได้ออกมาเนาะบ่ได้เป็นหยังเลยค่ะพี่น้องย้อนว่าติดหลายอย่างหลายแนวติดเรียนพร้อมเดี๋ยวสิบอกว่ามีอีหยังแหน่เด้อจ้ะพี่น้องที่น้องหลาแบบเสียไปหายโตไปเนาะค่ะ แต่นี่ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่ก่อนเนาะค่ะที่เพิ่นเมตตาเอ็นดูสงสารเนาะค่ะก็ขอให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้ะพี่น้องจ้าน้องหลาก็บ่มีหยังหลายตอบแทนเนาะก็สิตั้งใจเรียนต่อไปค่ะพี่น้องระหว่างเปลี่ยนช่วงสั้นเนาะค่ะก็สิรักษามาตรฐานของเจ้าของให้อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะสำหรับคุณแม่เฮาก็บ่มีผู้อื่นผู้ใดดอกเนาะพี่น้องจ้าก็คุณแม่แก้วที่น่ารักฮักแพงกันนั่นนะพี่น้องจ้าก็ขอขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง มาพี่น้องจ้าบัดนี้ก็มากินข้าวแลงนำน้องหลาเด้อจ้า สุผู้สุคนเนาะค่ะ FC ที่น่ารักเนาะมื้อนี้น้องหลาต้มอันนั้นเด้พี่น้องจ้าต้มข้าวเปียก <laughs> ทงสุดท้าย แต่แซลมอนซื้อมาฝากเลย แต่กลายเป็นราดหน้าไปแล้วพี่น้องเพราะว่าใส่น้ำหน่อย <laughs> ถึงข้าวเปียกก็เลยว่าเป็นราดหน้าไปแล้ว
มามาพี่น้องมาแบบนี้ฮะลงชามมือเลยนะเลยสองเลยนะ
มีไข่พร้อม เหลืองแม่ซื้อมาใส่
บ้านเพ่ได้ไปนำสามมนมือ
โตใหญ่
เพิ่นอยากได้200ก็บอกว่าโอ๊ย150ก็พออุ้ย180ก็ได้เจ๊โอ๊ย150เอาเทียงกันไปกันมา <laughs> ก็ว่าอ่ะเอาเอาว่าฉันเอาเอามาบอกใส่หลังรถเลย
บ่แล้วบ่ถั่วจะเถื่อ
ลืมบอกพี่น้องเด้อเมนูมันค่ะน้องละตำกุ้งสดให้ แล้วเพิ่นก็ทอดปลาเค็มเมนูเพิ่นมื้อนี้ค่ะแม่ตูนก็นั่งลากกินอย่างเดียว เมื่อยมาแต่งานแล้วอาบน้ำแล้วก็นอนท่ากิน
แม่ก็สิทำความสะอาดบ้านพี่น้องจ้าจับไม้กวาดกวาดเฮือน
น้ำหนึ่งก็คือกว่าเฮือนแหละ
น้องหลาก็เฮ็ดกับข้าวพ่อก็ หดสวนผัก
พ่อกับน้ำหนึ่งก็คือข้าวสวน น้องหลาก็ข้าวครัว
ผมมืดอยู่นั่นละพ่อก็ได้ อยู่ในสวนผักนะพี่น้อง
มื้อนี้เพิ่นได้ข่าวดีมาบอกพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นได้ข่าวดีเพิ่นจะมาบอกอีกดอกเนี่ยเพิ่นรายงานเราดอกเพิ่นได้ข่าวดี
ป้ากว่าสิได้ว่างบัดนี้ก็ส่งยาวอยู่ได้พี่น้องจ๋าน้องหลาสิเว้าภารกิจอัน บ่เชิงภารกิจ <laughs> เป็นกิจกรรมที่ต้องผ่านไปนำกันเนาะค่ะพี่น้อง
อืม แม่น
อาทิตย์นี้นี่ภายในอาทิตย์นี้เนาะจ้ะก็ว่างอยู่ แบบเรียนปกติเนาะจ้ะพี่น้องกับมื้ออื่นกับมื้อฮื้อนี่แหละ วันที่9กับวันที่10เนาะพี่น้องส่วนวันที่11 12ก็ติวเบิดมื้อ มื้อละ2วิชา มื้อละ2วิชาพี่น้องจ้ะ ติวตั้งแต่ไปโรงเรียนพู้นล่ะบ่ต้องเข้าแถว
อือฮึ
ไปแล้วก็เข้าห้องประชุมเลยเนาะจ้ะ ผู้ใดที่สอบโอเน็ตของห้องของน้องหลาน่ะเพิ่นให้สอบเบิดซุคนเนาะค่ะ เพราะว่า เฮาสอบก็บ่ได้เสียหายอิหยังเนาะไปสอบเอาความรู้ไปวัดความรู้เฮาเนาะจ้ะพี่น้องหรือว่าผู้ใดบ่อยากสอบก็ได้เนาะปีนี้ แล้วน้องหลาก็เลย สอบนั่นล่ะพี่น้องจ้า
อือฮึ
มื้อวันที่11 12ก็ติว2มื้อที่แรกก็ว่าสิติวทิศนี้นะเบิดทิศเลยแต่ว่ามันเวลาเรียนบ่พอนำ ก็เลยว่าติว2มื้อ เสาร์อาทิตย์ก็สอบโอเน็ตจ้ะพี่น้องจ้า จันทร์อังคารหน้าก็ไปอบรม ที่ระยอง
นั่นแหละน้องหล่าจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะพี่น้องเอ้ย
วันที่ 24 25 26สอบปลายภาค
บ่ได้สุด
วันที่ 31ไปเข้าค่ายลูกเสือพี่น้องจ้า
สุดท้าย
ปิดบาทนี่วันที่ 9ปัดชิมจ้ะพี่น้อง
ไปแล้ว
ปัดชิมของม.3 ม.6เนาะค่ะ สิจบแล้วเด้บาทนี้จักสิจบน้ำเพิ่นอยู่ดอกว่า
เอาเกรดดีๆมาฝากพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดี FC ที่อยู่เมืองนอกและในประเทศนอกประเทศนะ มาฝากเพิ่น
แม่น
ได้ใบดีๆมาต้องมาเสนอเพิ่นเด้อน้องหล่าเอ้ย
ปีนี้ก็ทำเต็มที่สุดความสามารถจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตามกำลังเฮาเนาะ เวลาก็บ่ค่อยพอพร้อม ปิดๆเปิดๆโรงเรียนก็ได้ จักสิได้ส่ำใดล่ะปีนี้ก็ ลุ้นเอาพี่น้องจ้า แต่ว่าน้องหลาก็ไล่ส่งงานให้ครบ ทุกอันทุกหม่องทุกแนวเนาะค่ะ บ่ให้มันมีเหลือซะดอก เวลา ย่ำมาที่หลังใกล้สิจบแล้วเฮาสิยากเนาะค่ะสิมาตามอีก
นอน
มันก็สิเมื่อยเจ้าของเด้อบัดนี้
จากนั้นแหละน้องหลาบ่มีเวลาใส่คลิปเพิ่นต้องคุมกับโรงเรียนเพิ่นก่อน แล้วพี่น้องถามน้องหลาไปใช้ก็บ่ลงคลิปแม่ก็บ่ฮู้สิตอบ มันยังบอกเพิ่นเฮียนหนังสือเฮียนหนังสือเพิ่น
คิวแน่นเอียด ปานว่า <laughs> สิไปสอบโรงเรียนกำเนิดวิทย์พุ่นอ่านหนังสือ
เนี่ยเพิ่นปิดเทอมไปแล้วพี่น้องเอ้ย บอกพี่น้องนะปิดเทอมอย่างรอบดู
พี่น้องนี้ปะเบิดแล้วบ่จัก
นี่ก็เรียกมาเลยเนาะ FC เจ้า บ่ถิ่มบ่ป้าดอกพี่น้องค่ะ เพิ่นยังอยู่เนี่ยแน่นคือเก่าเนี่ยของแม่ยัง200
แม่ยัง200
200คน
อ๋อ คือมันสมาหลายแค่บัดนี้
โมต่อกันยาวตื่นนะพี่น้องเนาะ
โอ้บ่ได้น้อยๆเด้200คนนี่ก็ได้
ต้อง ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องจับมือว่ากันเบิ่งนี่บอกกุ้งแม่ตุ่นฮอดถนนเด้ <laughs> พี่น้องเอฟ
บ่แม่นฮอดจันทน์พู้นบ่
น้อง FC แม่ตุ่น เพิ่นเหนียวแน่นได้อยู่200-300พุ่น
ฟังเบิ่งคือส่งน้อยเนาะค่ะพี่น้อง100 200แต่ว่ามาต่อกันเบิ่งมันก็หลายอยู่เดะ
<laughs> ยาวแล้ว
บ่แม่นน้อยๆเนาะจ้ะ
เต็มที่ว่าซั่น กินข้าวแรกกับข้าวห้องอีกแล้วเฮียนซื้ออีกคืนหนึ่งตีหนึ่งเหมือนคืนนี้
คืนนี้รีดผ้าพร้อม
แม่ว่าเอ้า ทำไมไพ่เขายังไม่ปิด อยากจะเรียกก็เลยต้องเรียกว่า พอมาตื่นมาตีหนึ่งเห็นปิดไฟโอ้โห หากันนอน ตื่นกันนอนเลยสามตื่นแล้ว พอแห้งคักแล้วกินข้าวมาท่านแรกพอกันเลยเขามานอนแล้ว
โอ้ยพ่อหั่นบ่ หอบผ้าไปปูอยู่หน้าโทรทัศน์
มันคืนยังก็จัดหาคู่บ่คืน
วันอาทิตย์
กับมวยเพิ่นก็นอนเผาอยู่โทรทัศน์มวยนี่ ทั้งวัน มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ เว้าหลายยายห่างแม่ตูนก็ดีมาแต่ขี้โม่เนาะพี่น้องเนาะ โม่ก็ยาดอกแม่ตูนขี้โม่
เข้มบ่ตำกุ้ง
แซ่บอยู่
น้องหลาตำก็บ่ได้ชิมเลยพี่น้อง ตอนตำก็ได้
พ่ออยากกินต้มกะเปียกกับน้องลาเพิ่น แม่บอกตำกุ้งให้แม่เด้อก็ทอดปลาเค็มแล้วก็ปลาร้า จะหมดเลยเด้อพี่น้องปลาร้าแม่ตุน จะหมดแล้วค่ะ
บ่แม่นฮอด2 เดือนแล้วบ่ ลืม
ลืมข้าว
ลืมหลัง
หอดบ่ ห้าไว้ห้ามา เอางั้น
ประมาณเดือนนี่ล่ะ
นั่งอยู่กับปุกหนึ่ง ปุกสุดท้าย
จนว่าลืมคาวว่าติ กินได้เฮิงเติบเด้อค่ะพี่น้อง
พ่อสุกยังบอกว่า กินบ่เบิดดอกกระปุกว่าซั่น เราดูว่า 3 เดือนยังเบิดบ่
เอากระปุกก็เก็บไว้แล้วเนาะ ไว้ใส่อันแจ่วต่อไปพี่น้อง
ปลาเค็มนี่ก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย เขาเฮ็ดคักอีหลี ผู้ดีบ่เค็มปานใด คักอีหลี ก็ได้ไปอีกมื้อนี้แม่ตุ้ยซื้อมาไว้กิน
มันเป็น
มีแต่เนื้อล้วนๆ เนาะ
ส้มปลาแดดเดียว
แม่นๆ
กินกับข้าวสวยฮ้อน
ปลาสดด้วยนะ ไม่มีเลือดเปล่าเนาะ
แม่น ส่วนทางผู้มาหัวละเด้อ แซ่บบ่จ้ะ
เข้มครับ เข้มอยู่หัว
เอาหัวมันแหม เขาครอบถุงยางแบบถุงพลาสติก บ่ให้แบบว่ามัน
แมลง
น้ำมันไหลออกมา แล้วครอบถุงพลาสติกอีกรอบนึง ก็มีถุงกระดาษอีก
เอ้ย คักคือหยัง
ก็เลยแบบว่า มันก็เลยไปกองกันอยู่หม่องนั้น
มานับเบิ่งพี่น้องได้ 15 โต 150 มันก็ถืกโต 10 บาทเนาะ มันก็พอซื้อเลย
ไปทอดกิน
เทื่อหน้าได้ไปนำเพิ่นสิซื้อมาไว้อีก
แม่น
ซื้อจัก 300
ป๊าดโต
กินเบิด 300 ก็พอดีไปโรงพยาบาลครับพี่น้อง โรคไต
โรคไตถามหา
หาเงินปัวเจ้าของแต่ละวันนี้
300 บ่คุ้มเด้อ บ่คุ้มค่ายาดิ
กิน 300 ไปเสียเป็นพัน
กินแต่ปลาเค็มเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไตสิถามหาเอา
ห้องพี่น้องอีกก่อนเด้อ เสียสุดท้ายก่อน
เอาอิ่มแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง
มา มาพี่น้องมา เสียสุดท้ายแล้วสิได้อำลาพาจากกันเลย พี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกล ในประเทศนอกประเทศ ฝั่งลาวฝั่งไทยเด้อค่ะ
แซ่บหลายติดมือติดเลียมือ
มื้อนี้แม่ตุ่นได้กินข้าวแซ่บ
อยากกินตำกุ้ง
น้องหล้าเพิ่นมาร่วมวง
<laughs>
นายก
แขกผู้มีเกิบบัดนี้
แขกผู้มีเกิบ
มีแต่เกิบดอกว่า
มีคำนี้อยู่สิได้ลาพี่น้องละ
อบต.
เอาพี่น้องมาเบิ่ง
แซ่บค่ะพี่น้องจ้า มีแต่กับข้าวแซ่บๆ บ้านเฮามื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า ไว้พ้อกันใหม่โอกาสหน้าเนาะค่ะ ยามที่เรามีเวลาว่างตรงกันเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้คุณพ่อกับคุณแม่ที่น่ารักนำเด้อจ้า พ่อสุกแม่ตุ่นจ้าพี่น้องจ้า ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีจ้า
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมาก